สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าหลอนสยองผวา วันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่าน ไปรับฟังเรื่องราวหลอนๆ เกี่ยวกับการปั่นจักรยานในตอนกลางคืน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ คุณลุงท่านหนึ่ง ชื่อว่าลุงพล เขาอายุประมาณ50 ปี เดิมแล้วเขาเป็นคนจังหวัดชลบุรี และเขา เป็นคนที่รักในการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ทุกๆวัน เขาจะมาออกกำลังกายที่หน้าบ้านของเขาเป็นประจำ และในตอนเย็น เขาจะออกไปปั่นจักรยานทุกวัน ช่วงปีใหม่ ลุงพลได้เดินทางไปเที่ยวบ้านญาติ ที่จังหวัดสุโขทัย แต่ลุงพล ก็ไม่เคยละทิ้งในการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมาก และเขา หลังจากไปถึงที่สุโขทัย เขาก็ได้เฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ กันอย่างสนุกสนาน แต่พอตกตอนเย็น ลุงพลเกิดอาการอยากปั่นจักรยาน เพราะมันคือสิ่งที่เขาได้กระทำเป็นประจำ ลุงพลจึงขอยืมจักรยานของญาติ เพื่อออกไปปั่นออกกำลังกาย แต่จักรยานของญาติของลุงพลนั้น ไม่เหมือนกับจักรยานที่ลุงพลเคยปั่นออกกำลังกายในทุกๆวัน มันเป็นจักรยานทั่วไป ที่มีสองที่นั่ง แต่ลุงพลก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เขาแค่อยากปั่นออกกำลังกายขาเท่านั้น หลังจากลุงพลได้ยืมจักรยานญาติเสร็จ เขาก็ได้ปั่นออกไปเรื่อยเปื่อย แต่เขาก็ไม่ค่อยชินทาง ลุงพล ได้ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่ค่อยชินทาง ลุงพลปั่นจักรยานออกจากบ้านญาติของเขาไปประมาณ10 กว่ากิโลได้ หลังจากนั้น เขาเห็นว่าเริ่มที่จะเย็นมากแล้ว ลุงพลจึงได้ทำการเดินทางกลับ ในขณะที่ลุงพลเดินทางกลับนั้น มันก็เริ่มมืดแล้ว และเขาก็จำทางไม่ค่อยได้ เขาจึงลองเดาทางที่จะกลับบ้านญาติของเขาดู แต่ปรากฏว่า ระหว่างทางกลับ เขาก็มาถูกทางแล้วนะครับ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังปั่นจักรยานกลับ ลุงพลรู้สึกหนักๆเขาจึงจอดจักรยานดูว่ายางรั่วหรือเปล่า แต่ปรากฏว่า ทุกอย่างปกติดีครับ แล้วในขณะที่เขาได้ทำการปั่นต่อไป เขาได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้ามาจากด้านหลัง วินาทีนั้น ลุงพลเริ่มเกิดอาการกลัว แต่เขาก็พยายามไม่คิดอะไร เขาจึงปั่นต่อไป พอปั่นไปสักพัก เขารู้สึกว่า เหมือนมีใครสักคนซ้อนอยู่ด้านหลัง จักรยานของเขาที่เขาได้ทำการปั่นอยู่ และเขา ที่เกิดอาการกลัวนั้น จึงรีบปั่นให้เร็วขึ้น และเสียงลากเท้าที่พื้น ก็ดังขึ้นเช่นกัน ลุงพลจึงภาวนาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ เพื่อให้ตัวของเขาเองนั้น หลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้ ทันใดนั้นเอง จากที่เขาได้ภาวนาต่างๆนานาเสร็จ เขาก็ได้เจอบ้านของชาวบ้าน และจักรยานที่เขาปั่น ก็กลับมาเป็นปกติ จากนั้นเขาก็ได้กลับไปบ้านญาติของเขา และได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับญาติฟัง ญาติที่เป็นคนพื้นที่ ก็ได้ถามลุงพลกลับไปว่า ลุงพล ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า ลุงพลตอบแค่ว่า เขาปวดฉี่ เขาเลยจอดฉี่ข้างทาง ตรงนั้น เป็นสามแยกพอดี ญาติก็เลยเล่าให้ฟังว่า มีเด็กแว้นอยู่สองคน ซ้อนรถคันเดียวกัน แต่ปรากฏว่าเด็กสองคนนั้น ได้ทำการยกหน้ารถ ทำให้เพื่อนที่ซ้อนรถนั้น ตกจากรถ หัวฟาดพื้นเสียชีวิตคาที่ แล้วลุงพลก็คิดว่าที่เขารู้สึกว่าหนักๆน่าจะเป็นเด็กคนนั้น ที่ได้มาซ้อนจักรยานของเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลุงพล จำฝังใจไปอีกนาน ญาติเลยถามลุงพลกลับไปว่า ตอนที่ฉี่ได้บอกกล่าวอะไรไว้หรือเปล่า ลุงพล ได้บอกว่า ตอนนั้นเขาปวดฉี่เป็นอย่างมาก เขาจึงไม่ได้บอกกล่าวอะไร เขาเลยฉี่ออกไป และผลที่เกิดขึ้น ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังนั่นแหละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องเล่าหลอนๆถ้าหากคุณผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าหลอนสยองผวากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ